สวัสดีจ้า อีสานตามฝันยายดาวด้วยจ้า มื้อนี้ ยายดาวสิพามาเฮ็ดส้มปลาจ้าส้มปลาโต เฮ็ดแบบเป็นโตๆปลาตะเพียนสดๆเลยจ้ายายดาวซื้อมากิโลละ55 บาทเนาะ ไข่สุโตเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งเด้อยายดาวสิให้เบิ่งกว่า เบิ่งใกล้ๆเลยจ้ะ ไข่ปลาตะเพียน พู้นนะ สดๆเลย ยายดาวเตรียมน้ำเข้ามาไว้จ้ะสิเอา ปลามาแช่ในน้ำเข้ามาไว้เนาะ อันนี้สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะยายดาวก็บ่รู้ว่าคนอื่นเขาสิเฮ็ดคือยายดาวบ่แต่ว่ายายดาวนี่สิเอาปลาตะเพียนนี่แช่ไว้ในน้ำเข้ามาให้ตัวเขามันแข็งเนาะจ้ะ มาเด้อจ้าปลาเราก็ ไปควัก ไข่ควักหยังออกเรียบร้อยแล้วจ้ะยายดาวควักไข่ออกแล้ว แต่ว่านี่ยายดาวคั่นเกลือไว้แล้วเด้อจ้า โถแข็งดีขนาด ยายดาวคั่นเกลือไว้แล้ว เกลือนี่ นี่จ้ะเกลือห่อน้อยส่ำนี่ล่ะ ยายดาวใส่ไปเนาะ อันนี้ยายดาวแบ่งใส่ไข่ปลานำจ้า เกลือ นี่ กี่ยายดาวก็โรยเกลือลงไปอีกหน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้อง มาเอาข้าวใส่จ้ะอันนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อจ้า ยายดาวเอาน้ำใส่เพื่อว่าให้ข้าวมันบ่เป็นก้อนเนาะ ให้มันแตกตัวออกจากกันจ้า นี่ก็กระเทียม ยายดาวตำ เอากระเทียมใส่ ใส่กระเทียมลงไป ใส่ข้าวเลยจ้ะใส่เบิดเลย เพราะว่ายายดาวสิเอา ข้าวกับกระเทียมที่เราคลุกนี่จ้ะ เขายัดเข้าไปในท้องปลาเนาะ แต่ ยายดาวสิคลุกก่อน ส้มปลานี่ใส่กระเทียมหลายก็แซ่บเด้อจ้ามันหอม นี่จ้ายายดาวก็คลุกข้าวคลุกกระเทียม เรียบร้อยแล้วยายดาวก็สิมายัดใส่ท้องปลาเด้อพี่น้องนี่จ้า ยัดเข้าไปเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า ได้แล้วหนึ่งตัวเนาะ ตัวที่สอง ยัดเข้าไปเลยจ้า ผู้ลางคนว่าป๊าดปลาส้มตัวคือตัวใหญ่แท้ว่าติ สงสัยเพิ่นไข่เต็มท้องแท้ๆบ่แม่นเด้พี่น้อง เอาข้าวยัด เวลาไปทอดนี่โอ้ย เอาข้าวใส่ทอด ข้าวกินพร้อมก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยบอกให้ ยายดาวใส่ข้าวเหนียวเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า ส้มปลา ส้มปลาโตของยายดาวเนาะ บัดนี้ยายดาวก็สิเอามาใส่กล่องเด้อพี่น้อง นี่ยายดาวก็สิมาวางใส่กล่องเนาะ นี่จ้า ส้มปลายายดาวเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดมาเบิ่งคลิปยายดาวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายดาวแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า